สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และก็ทุกๆเรื่องราวทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เราก็มารับฟังรับดูอะไรไว้เป็นอะไรที่สนุกเพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ เติมพลังบวกๆของเราให้มันมีพลังใจพลังกายในการขับเคลื่อนนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ เพื่อเข้าสู่ความสำเร็จนะคะ ในเป้าหมายในอนาคตของเราที่เราต้องการนะคะ ถึงจะยังไม่มีเป้าหมายถึงไม่จะมียังไม่มีอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำตัวเองทำความรู้สึกให้มันมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะ เพราะว่าทุกๆวันมีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ topic ของเราวันนี้มาส่อง energy ให้กับทุกๆคนกันนะคะ กับอารมณ์ค่ะ วันนี้เราเน้นอารมณ์นะคะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรนะ เรามาดูซิอารมณ์เกี่ยวกับคุณของเขา อ่า เป็นอย่างไรนะคะ สามภาพ Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาส่องอารมณ์กันนะคะ อารมณ์ของเขานะคะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ อืม เดี๋ยวเพิ่งออกมานะคะ ขอทำสมาธินิดนึงนะคะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรคะ คนกองที่หนึ่งเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคนกองที่หนึ่งเป็นอย่างไร ห้าเหรียญ อืม นั่งรอคอย สามดาบ King of Swords ราชาดาบนะคะ ธาตุลม เก้าเหรียญ Queen of Cups ราชินีถ้วย ว้าว เขาชอบคุณมากนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะ ต้องขออภัยถ้าเมื่อสักครู่อ่านผิด ราชินีถ้วยนะคะ คุณเป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นของเขาธาตุลมก็ได้ค่ะ เป็นราชาดาบ แล้วก็เขาเป็นลมคุณเป็นน้ำ เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล มีเสน่ห์ ดูดี มีเสน่ห์ friendly แล้วก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ตรรกะเป็นเหตุผล ใช้ตรรกะนะคะ ตรรกะเป็นเหตุผลหมดเลยนะคะ ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง เพราะด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยความเป็นผู้นำนะคะ ทำอะไรมีความชัดเจนนะคะ นิ่งๆ แล้วก็คือมีความชัดเจน เป็นแบบผู้ใหญ่จริงๆ เวลาจะคุยอะไรต้องมีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ใดๆเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ เก้าเหรียญนะคะ ตัวตนของคุณมีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนน่ารักอบอุ่นแล้วก็จิตใจดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยน อบอ้อมจิตใจดี เวลาเทจบก็คือเทจบมาได้เหมือนกันนะคะ คือตัดจบมาได้เหมือนกันเลยทีเดียว คุณน่ารัก คุณสวย เป็นธรรมชาตินะคะ ในแบบฉบับของตัวเองมากๆเลยทีเดียว แล้วคุณก็เป็นเก้าเหรียญด้วยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย ตัวตนของตัวเองมี มีทุกอย่างพร้อม อุดมสมบูรณ์ มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถ support แล้วก็ดูแลนะคะ ตัวเองได้ เพราะฉะนั้น ห้าเหรียญนะคะ กับสามดาบคือความการรอคอยนะคะ ห้าเหรียญคือการ การรอคอย การนั่งรอ เหมือนกับว่ามัน มันยังไม่ได้ลงตัว มันรู้สึกรอคอย มันรู้สึกเสียใจ สามดาบมันเป็นความเจ็บ ความเสียใจ สามดาบคือ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังปัก อกอยู่เขา ปักอกปักใจ คิดวิตกกังวล หนักนะคะ แล้วก็เศร้า แล้วก็เสียใจ อารมณ์เศร้า อารมณ์เสียใจ อารมณ์ของความคิดถึง อารมณ์ของคุณอาจจะเทจบจากเขามาก็ได้ และด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาดาบ เขาจะต้องใช้เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างข่มอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์เขาเขาชื่นชอบคุณมากๆ ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นราชินีถ้วย ในเรื่องของความรักเขาชอบตัวตนของคุณมากๆ และชอบในความเป็นตัวตัวตนของคุณมากๆ คือมองคุณว่าคุณงดงาม คุณมีค่า และคุณมีเสน่ห์มากๆ ต่อใจเขา แต่มันอาจจะมีเรื่องอะไรทำให้คุณกับเขารู้สึกว่ายังคง อืม มันมีเรื่องราวที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียใจหรือต่างฝ่ายต่างเงียบไปนะคะ เขารอคอยที่จะได้โอกาสเข้ามาหาคุณนั่นเอง The High Priestess รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณ ที่จะได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจอะไรกันนะคะ The High Priestess คุณมีเสน่ห์ลึกลับมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เหมือนมีเวทมนต์ คุณอาจ คุณกับเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ค่ะนะคะ Strength เขาหลงรักคุณหมดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ เขาหลงรักคุณหมดหัวใจ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆเลย เขารอคอยการได้เข้ามาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารอคอยอยากที่จะเข้ามารักคุณ เขายังรักคุณอยู่อะค่ะ คือมันเป็นการรอคอย มันเป็น มัน มัน มันเป็นการรอคอยก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่การรอคอยที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่า คุณจะให้อภัยเขาอีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์นะคะ เรา เราเน้นอารมณ์ของเขาในวันนี้ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไร เขาหลงเสน่ห์และเขารักคุณมากๆนะคะ เขาชอบคุณมากๆค่ะ Strength นะคะ ตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจเลยทีเดียวนะคะ อารมณ์ของความรัก อารมณ์ของความหลงเสน่ห์ อารมณ์ของการรอคอย อารมณ์ของความ ความหวังนะคะ ที่มันพรั่งพรูอยู่ในใจ การรอคอยและความเสียใจ สามดาบที่มันมีเรื่องราวอะไรที่มันยังปักอยู่ ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่นิ่ง มีเหตุผลมากๆ แล้วก็ในความรู้สึกของเขา เขาชอบคุณมากๆค่ะ ชอบและเสน่หาคุณมากๆเลยอะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นเก้าเหรียญ คุณเป็นราชินีถ้วยด้วยแล้วอะ เป็นพลังงานแห่งความอบอุ่น ความสุข ความคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี เขาก็มีเซนส์สัมผัสที่ดี แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคน เป็นหญิงสาวชายหนุ่มที่มีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆ เขา คุณอยู่เฉยๆอะค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เขาก็ให้หัวใจให้กายนะคะ ให้คุณหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลเลยจริงๆนะคะ หัวใจ infinity ความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของการหลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วชื่นชอบในตัวตนของคุณมากๆด้วย ชื่นชอบในตัวตนของ ของคุณในบนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยค่ะ ด้วยความที่ว่าเป็นเก้าเหรียญแล้วก็เป็นราชินีถ้วยนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนจิตใจดี อบ อบอุ่นอ่อนโยนมากๆ น่ารักนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อม มั่นใจในตัวเอง สวยเซ็กซี่แล้วดูดีมีเสน่ห์ คือคุณ perfect มากในสายตาเขาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีความ ความนิ่ง ความเป็น เอ่อ อะไรยังไง หัวใจเขาหลงไหลคุณมาก เขาชอบคุณมาก เขาหลงรักคุณมากๆค่ะ นี่คืออารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณนะคะ เป็นอย่างไร เขาหลงไหลและหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนอันนี้มีเรื่องราวมีปัญหาอะไร ห้าเหรียญทำให้เหมือนกับว่า มีความหวังนะคะ ของการรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเข้ามาอย่างที่บอกค่ะ เป็นพลังงานอาจจะใครบางคนอาจจะตัดจบจากกันมานะคะ มีอุปสรรคหรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะคะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไร หลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณมาก ชื่นชอบในตัวตนของคุณมากๆค่ะ แล้วก็เห็นคุณเป็นคนที่ที่เลอค่าแล้วก็งดงามมากๆจริงๆ จนกระทั่งไม่อยากจะทำอะไรให้คุณเสียใจ ไม่ทำให้ไม่อยากทำให้คุณเจ็บปวดเลยจริงๆ แค่ได้มองห่างๆ อยู่ไกลๆ ก็ยังดี แค่ได้ส่องนะคะ ได้ส่อง ได้ ได้ ได้เห็นคุณมีความสุข เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ของเขาประมาณนี้นะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็แหมหวานละมุนอยู่เหมือนกันนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวอะไรทำให้รู้สึกว่า อืม มัน มัน มันยังวิตกกังวล มันยังเจ็บ มันยังรอคอยอยู่นะนะคะ ยังมีความหวังจริงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาส่องอารมณ์เขากันนะคะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สองค่ะ อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณกองที่สองเป็นอย่างไรคะ สองไม้เท้า เก้าถ้วย เขาต้องส่อง เขาต้องมองคุณแน่ๆเลย Judgment อือหือ อารมณ์ของเขาเป็นอย่างไร ราชาเหรียญธาตุดินนะคะ The Death Temperance ขออีกหนึ่งใบค่ะ อัศวินถ้วย ว้าว จะเป็นในส่วนของธาตุดินราชาถ้วย อ่า ราชาเหรียญค่ะ ตัวตนของเขานะคะ ราชาเหรียญธาตุดินผู้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยเป็นเก้าถ้วยแล้วด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองค่ะ เก้าถ้วย มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนโสดนะ ตอนนี้ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ โสดแฮปปี้ ชิลๆ ทำงาน enjoy กับชีวิตไปนะคะ ในแต่ละวันทำงาน ทำนู่นทำนี่ ไปนู่นไปนี่นะคะ มีความสุขโสด โสดๆนะคะ แบบหล่อๆ <laughs> นะคะ ประมาณนั้น ราชาเหรียญธาตุดินนะคะ มีความนิ่งมาก นิ่งเงียบมากจริงๆ แต่เขามองความสัมพันธ์แบบ จับต้องได้จริงๆ สัมผัสได้จริงๆนะคะ บนพื้นฐานความเป็นจริง นิ่งๆเงียบๆ แต่มีความมั่นคงมากๆเลย เพราะเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง สามารถดูแลตัวเองได้ support ตัวเอง ดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง ไปไหนก็ได้ เดินทางไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรที่มั่นคงอะค่ะ มี มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างพร้อมสามารถดูแล support คุณได้ อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ ถ้าไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาก็ มีให้คุณ support ดูแลคุณได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบาก เป็นคนเก็บหอมรอมริบ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินก็ได้ค่ะนะคะ เป็นคนมั่งมีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะ แล้วก็นิ่งๆเงียบๆแต่มีความมั่นคงมาก คือถ้าบอกว่ารักก็คือรักนะคะ ชอบคือชอบใช่คือใช่ ก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็โสดไม่ได้คอมเมนต์กับใคร สองไม้เท้าคนแดนไกลของคุณ เขาส่องเขามองคุณแน่ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ สองไม้เท้าเขาส่องเขามองคุณอยู่ เขาดู ในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขา Judgment คือการได้เปิดเผยความจริง การตกลงพูดคุย เขาอยากกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ ตกลงกับคุณ แล้วก็วางแผนคิดถึงไปคิดถึงอนาคตนะคะ กับคุณนั่นเอง The Death แล้วก็ Temperance The Death เขารอคอยอะค่ะ การนั่งรอคอย โอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขา Temperance คือการทิ้งระยะห่างกันออกไป หรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันรู้สึกว่ามัน มันนิ่ง มันห่างเหิน มันเมิน อารมณ์แบบนั้น ทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะมีโอกาสได้เข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน balance และมีอะไรที่ลงตัวกัน อัศวินถ้วย อยากที่จะเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ อยากมีโอกาสเข้ามาจีบคุณ เดินหน้าเข้ามาจีบ เดินหน้าเข้าสู่ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อยากที่จะได้มีโอกาสนั้นเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความรู้สึกของ อืม เด็กถือไม้ เด็กถือถ้วยนะคะ โอกาส โอกาสนั่นเอง เป็นการ เป็นการ เอ่อ รอคอยโอกาส เป็นการมองหาโอกาสนะคะ เด็ก เด็กถือถ้วยนะคะทุกคน เด็กถือถ้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ แต่งตัวที่ทันสมัยนะคะ แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์อยู่เสมอ friendly นะคะ ถึงเขาจะอายุมากกว่า แต่เขาก็ยังคงเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย แต่งตัวทันสมัยนะคะ แล้วก็เขารอคอยโอกาส มองหาโอกาสอยู่ เห็นไหมคะว่าถือไม้เท้า แล้วก็เดินไปดูนะคะว่าตรงไหนมี มีสามารถที่จะปักปลูกต้นไม้นี้ได้นะคะ รอคอยโอกาสที่จะเข้ามาถึงนั่นเอง ที่จะได้เข้ามา พูดคุยกับคุณกลับเข้ามาได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ตกลงว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้มีโสดเพื่อที่จะ อยู่คนเดียวนะคะ โสดและอยู่คนเดียวรอคอยนั่นเอง เพราะฉะนั้น อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณ เขารู้สึกเขามีความหวังนะคะ มีความหวัง เขารู้สึกว่าเขารอคอยโอกาสนะคะ อารมณ์ของเขาคืออยากที่จะเข้ามามีโอกาส พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คือเป็นอารมณ์ของการรอคอยโอกาสล้วนๆ โอกาสนั้นที่จะได้เห็นอนาคตซึ่งกันและกัน โอกาสนั้นที่จะได้เข้ามา ปรับความเข้าใจกับคุณ มันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกนะคะ อารมณ์ของการปรับความเข้าใจ อารมณ์ของความต้องการที่จะได้มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ตกลงว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้ไหม รู้สึกเสียใจกับสิ่งอะไรที่มัน มันนิ่ง มันจบลงไป หรือว่าอะไรที่มัน มันยัง ไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้คุยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนแดนไกลของคุณ คนที่ เขามองไปยังอนาคตนะคะ อยู่ทุกวัน เพราะด้วยความที่ขึ้นเป็นราชาเหรียญ ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกกับคุณเหมือนเดิม และยังอยู่ที่เดิม นิ่งๆ แล้วก็มีความมั่นคง อารมณ์ของการรอคอย อารมณ์ของการ อยากที่จะได้เข้ามา พูดคุย กลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดี โอกาสที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สอง กับอารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไร นะคะ อยากได้รับโอกาส อารมณ์ของการรอคอยที่เหงา นะคะ ที่เหงาที่คิดถึง อารมณ์ของการอยากปรับความเข้าใจ นะคะ อยู่ตรงนี้ อารมณ์ของการรอคอยโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ดีกับคุณนั่นเองนะคะ และเขาก็ต้องรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ นี่คืออารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาส่องอารมณ์ของเขานะคะว่า อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สอง สามนะคะ อารมณ์ของเขา เป็นอย่างไร อารมณ์ของเขาเกี่ยว เกี่ยวกับคนกองที่สามเป็นอย่างไรคะ หกถ้วย คิดถึง อารมณ์ของความคิดถึง อารมณ์ของช่วงเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาได้เคยทานข้าว เคยไปไหนด้วยกันนะคะ สมัยนานมาแล้วก็ได้ค่ะ มันรู้สึกมีความคิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้ อารมณ์ของความอยากหวนคืนความหลังนะคะ หรือหวนคืนความรู้สึกเก่าๆให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากกลับมาเจอกับคุณ เขาอยากพบเจอกับคุณมากๆเลย เขามีความคิดถึงและมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับคุณ เวลาที่ได้เดินทาง ไปนู่นไปนี่ทำอะไรด้วยกัน มันช่างมีความสุขเหลือเกิน และมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันเร็ว มันไม่นาน ความสุขมันย่อม มันย่อมไปเร็วมากๆเลยทีเดียวเวลาที่เรามีความสุขหรือว่าเราเพลิดเพลินอะไรแบบนั้นนะคะ หกถ้วย Six of Cups เป็นอะไรที่รู้สึกมีความคิดถึงมากๆเลยนะคะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงวันวาน เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยู่แล้วมีความสุข Queen of Wands นะคะ ราชา อ่า ราชินีไม้เท้า ดูสิ คุณเป็นราชินีไม้เท้าที่มีเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ มีความเป็นผู้นำมากๆเลย สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มั่นคงมั่นใจนะคะ ภูมิใจในตัวตนของตัวเอง เก่งด้วย สวยและเก่งนะคะ เป็น working woman ก็ได้ สาวทำงานหรือหนุ่มทำงานนะคะ มีความมาดมั่น บุคลิกภาพดีโดดเด่นนะคะ แต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร มีความคิดต่าง มีความแตกต่างมากๆเลย มั่นใจใจร้อนนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงด้วยนะคะ ดูมีอำนาจ ดูมีเสน่ห์ ดูมีวาสนานะคะ แบบนี้เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ดื้อ หรือว่าเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรก็คือทำเลยอะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากเจอคุณมากๆเลย อารมณ์ของความคิดถึง อารมณ์ของความอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับเข้ามานะคะ คุณเป็นคนมั่นใจและเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าภายนอกอาจจะดูหนักแน่น ดูแข็งกร้าว ดูมีความเชื่อมั่นสูงแต่ภายในจิตใจคุณเป็นคนน่ารักและจิตใจดีมากๆ เห็นไหมคะ อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดีมากๆ บางใครบางทีอาจจะขี้สงสารคนด้วยก็ได้นะคะ ห้าดาบ เก้าถ้วย ตัวตนของเขาเป็นเก้าถ้วย แล้วก็อัศวินไม้เท้า passion ของธาตุไฟนะคะ หรือจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะ ธาตุลมนะคะ ธาตุลม ธาตุไฟ คุณเป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบ แล้วมีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆค่ะ อย่างที่บอกปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ และห้าหรีห้าดาบ เขารอคอยคุณ เขาเป็นเก้าถ้วยด้วยนะคะ เป็นเก้าถ้วย เป็นคนที่โสดตอนนี้ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ โสด เขาอุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะ เขามีทุกอย่างพร้อมค่ะ ตัวตนของเขา มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง แฮปปี้กับชีวิตโสด อุดมสมบูรณ์นะคะ ขาดหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นเขาต้องการแต่งงานสร้างครอบครัว ตอนนี้โสดนะคะ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร ถ้าใช้ชีวิตโสดก็คือแฮปปี้หลั่นล้านะคะ มีคนเข้าหาแต่ก็ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อะไรกับใคร ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เพราะฉะนั้นห้าดาบคือการรอคอย เขารอคอยคุณ รอคอยเพื่อคุย รอคอยเพื่อเคลียร์ รอคอยเพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขา เคลียร์เรื่องราวปัญหาให้มันจบไป อัศวินไม้เท้า เฝ้ารอ เฝ้ารอจริงๆ เป็นการเฝ้ารอคอยแม้มีอุปสรรคยังไง ทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แม้มีอุปสรรคยังไง ตั้งอกตั้งใจว่าจะไปให้ถึง เพื่อที่จะเข้ามาสร้างครอบครัวกับคุณ หรือว่าการแต่งงาน อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดี อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ของคุณ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันกลับมาเป็นอะไรที่มีความสุข เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้มีความสุข ความมั่นคงกลับมา หกถ้วย เห็นไหมคะ ความคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ครอบการมีครอบครัวคุณอาจจะเคยอยู่กับเขานะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากันก็ได้ หรือเขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นสี่ไม้เท้า ครอบครัวที่อบอุ่น ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น หรือว่าการกระเถิบสถานะความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะคะ แม้มีอุปสรรคยังไงก็ไม่ยอมแพ้ พร้อมลุย พร้อมฟันฝ่า จ้องมอง จ้อง จ้องมองแล้วก็เฝ้ามองโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากลุยแล้วก็ไปต่อนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคือใน ในห้วงของอารมณ์ของความรู้สึกเก้าถ้วย เขาก็ยังไม่ได้ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ สื่อให้บอก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้หรือเปล่านะ หรือ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่คุณแบบมีความเข้มแข็งหนักแน่นและมีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าตัดจบมาเขาอาจคิดถึงคุณมากๆตอนนี้แล้วเขารอคอยห้าดาบคือการรอคอยติดต่อสื่อสารพูดคุย นั่งรออยู่หน้าประตู <laughs> นะคะ นั่งรออยู่หน้าประตูทุกวัน เอ๊ะ เมื่อไหร่จะได้คุย มีโอกาสจะได้พูดคุยเคลียร์ระหว่างเรานะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเหลือเกิน อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณเหลือเกิน อยากขยับสถานะความสัมพันธ์คุณกับเขาให้ไปอีก step หนึ่ง เพราะฉะนั้นอารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไร อารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์คุณกับเขาอะกลับมาเป็นความสุข กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง สี่ไม้เท้าครอบครัวนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ หรือว่าขยับสถานะไปอีก step หนึ่ง เพราะว่าตัวตนของเขามีเก้าถ้วยอยู่แล้ว แน่นอนเขาต้องการการแต่งงานและความรักและเป็นรักแท้ด้วย เพราะฉะนั้นอารมณ์ของเขาตอนนี้อยากที่จะสร้างครอบครัวค่ะ อยากมีครอบครัวนะคะ อยากทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง อยากพูดคุยแล้วก็อยากเคลียร์กับคุณเหลือเกิน เฝ้ารอโอกาสแล้วก็วันเวลานะคะ ที่จะได้เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่อบอุ่นและมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคือคนในอดีตชาติเขาก็ได้ คือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและอบอุ่น ครั้งแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคุ้นเคย คุณเหมือนคน ที่เขารู้สึกว่าใช่ในชีวิตนะคะ คนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คนที่เขาอยากสร้างความสัมพันธ์ด้วย หรือเป็นคนในอดีตชาติรู้สึกว่าคุ้นเคยและตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ได้ค่ะนะคะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ ในครั้งแรกที่พบเจอ มันอบอุ่นมันคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ ถ้าคุณได้เจอกับเขาผ่านออนไลน์อะไรแบบนี้นะ และอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตาม อาจจะเป็นคนแดนไกลหรือว่าเป็นคนที่ เหมือนกับโชคชะตาก็ได้นะคะหกถ้วย คนในอดีตชาติหรือว่าคนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของเขาเกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไร อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ มีความอบอุ่น สร้างครอบครัวการแต่งงานนะคะ เพราะเขาขาดอย่างหนึ่งคือการแต่งงานนั่นเอง เพราะว่านอกนั้นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนั่นเองนะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงาน ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ